นะครับปัญหาสอบที่ข้อที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับถามว่า กรณีใบลาแบบหนึ่งนะครับใบลาแบบหนึ่งก็คือทบ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สูญหายเนี่ย ต้องรายงานถึงระดับใดนะครับคำตอบข้อนี้ก็คือข้อขอไข่นะครับในกรณีใบลาทบแบบหนึ่งหายเนี่ยต้องรายงานถึงผู้บังคับกองพันนะครับ ต่อไปข้อหนึ่งร้อยสิบสองนะครับในข้อหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย การลงนามในใบลาแบบสองเนี่ยก็คือทบหนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์สองเนี่ย ผู้ลงนามในใบลาเนี่ย คือใครนะครับใครเป็นคนลงนามในใบลาแบบสอง และถามต่อไปว่าและมีระยะเวลาเท่าใด นะครับปัญหาสอบข้อที่หนึ่งร้อยสิบสองคำตอบที่ถูกต้องคือข้ององูนะครับขอให้ดูตาม ใบลาแบบสองเนี่ยผู้บังคับบัญชาชั้นผบ.ร้อยนะครับเป็นผู้ลงนามและมีระยะเวลาใช้ได้ไม่เกินสองเดือน นะครับสำหรับสายงานทั่วไปเนี่ย หลายๆท่านคงจะทราบอยู่แล้วว่าจะต้องสอบทั้งหมดห้าวิชา จะแบ่งเป็นวิชาพื้นฐานทั่วไปสี่วิชานะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษศาสนาศีลธรรม ความรู้รอบตัวทั่วไป นะครับแล้วก็อีกหนึ่งวิชาก็คือวิชาในเรื่องของ วิชาทหารทั่วไปและแบบธรรมเนียมทหาร หลายๆท่านนะครับอยากจะทราบว่า แล้ววิชาแบบธรรมเนียมทหารเนี่ย ขอบเขตที่ยสทบเนี่ยกำหนดมาเนี่ย มีเรื่องอะไรบ้าง ที่เขาจะออกสอบ นะครับตรงนี้ เป็นคำถามที่ ทุกๆคนต้องการทราบ จากประสบการณ์ที่จะแบ่งปันให้ทุกๆท่านทราบนะครับ ในเรื่องของวิชาเฉพาะกลุ่มสายงานทั่วไปก็คือ วิชาทหารทั่วไปและวิชาแบบธรรมเนียมทหาร นะครับผมจะไม่พูดว่าวิชาแบบธรรมเนียมทหารนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าใครเคยผ่านสนามสอบมาก่อนจะเข้าใจว่า วิชาทหารเนี่ย <coughs> ที่ยสทบเนี่ยกำหนดขอบเขตไว้ให้เนี่ย นะครับ ยังมี เรื่องอื่นๆที่อยู่นอกขอบเขตอีกร่วมๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากตำราที่ให้คุณดาวน์โหลดเนี่ย ที่เขาแจกคุณเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณจะดาวน์โหลดแล้วมาอ่านอย่างเดียวนะครับคุณก็จะต้องติดตามระเบียบหรือคำสั่งอื่นๆ ที่มีการปรับปรุงแก้ไข ที่รู้จักกันในนามว่าอัปเดตอัปเดตนั่นเองนะครับคุณต้องเข้าใจยกตัวอย่างเช่น การลาเป็นยังไงปีล่าสุดเป็นปีไหน ระเบียบงานสารบัญ นะครับระเบียบกองทัพบกว่าด้วยงานสารบัญล่าสุดคือปีอะไรหกสามใช่ไหม นะครับไม่ใช่คุณจะ ไปโหลดแต่ข้อไปโหลดแต่เนื้อหามาอ่านอ่านอ่านแล้วไม่ติดตามในเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขตรงนั้นเวลาคุณไปทำข้อสอบคุณก็จะเกิดการสับสน ตอนนี้เรามาดูนะครับจากสารบัญในตำรา วิชาทหารเนี่ย จะถูกแบ่งออกเป็นทั้งสิ้นสิบตอน ซึ่งในแต่ละตอนเนี่ยก็จะมีเรื่อง ย่อยอีกมากมาย นี่แหละครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าทุกๆเรื่อง สามารถถูกนำมาเป็นข้อสอบได้หมดเลย เราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยว่าเรื่องนี้ออกเยอะเรื่องนี้ออกน้อย นะครับไม่ใช่ว่าปีที่แล้วปีที่ผ่านมา เรื่องนี้ออกเยอะแล้วปีนี้ก็จะต้องมาออกเยอะอีก ตรงนั้นมันก็ เป็นการวางแผนค่อนข้าง เขาเรียกว่าเบาเกินไป นะครับ ผมจะใช้คำว่าทุกๆเรื่องสามารถถูกนำมาเป็นข้อสอบได้ ทุกๆเรื่องนี่ยังไม่เท่าไหร่ เราต้องเจาะไปถึงคำว่าอะไรทุกๆบรรทัดกันเลยนะครับทุกๆบรรทัดเนี่ยถูกสามารถ หยิบยกมาเป็นปัญหาสอบได้หมดเลย อย่างยกตัวอย่างเช่น ธุรการกำลังพลเนี่ยคืออยู่ในตอนที่หนึ่ง ใช่ไหมครับ ในตอนที่หนึ่งเนี่ยยังมีเรื่องย่อยๆอีกถึง สิบสี่เรื่อง นะครับตั้งแต่กำหนดแนวทางรับราชการของนายทหารสัญญาบัตรไล่ไปจนกระทั่ง นะครับ เรื่องที่สิบสี่เลยนะครับพระราชบัญญัติสงเคราะห์ข้าราชการผู้ได้รับอันตรายหรือการป่วยเจ็บ เรื่องที่สองเห็นไหมครับแบบธรรมเนียมทหารและเครื่องแต่งกาย เรื่องที่สาม เดี๋ยวไล่ให้ดู เรื่องที่สามนี่จะเป็นอะไร เดี๋ยวนะครับ ระเบียบงานสารบัญและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เรื่องที่สี่ อุดมการณ์กำลังพลและลักษณะผู้นำทางทหารอะไรพวกนี้ นะครับ แต่ละหัวเรื่องใหญ่ยังมีเรื่องย่อยยกตัวอย่างเช่นเรื่องที่สี่อุดมการณ์กำลังพลกองทัพบกหลักในการดำเนินการเพื่อเสริมสร้างความเป็นหนึ่งเดียวในทบลักษณะผู้นำทางทหารประวัติกองทัพไทยหลักสังคมอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรียกว่าระบบ การฝึกอย่างเป็นระบบ คือความ ได้เปรียบ ยกตัวอย่างเช่น ในขณะที่คุณกำลังอ่านปัญหาสอบอยู่นั้น คุณสามารถ จินตนาการภาพได้เลยว่า ในระหว่างที่อ่านปัญหาสอบ ตรงนี้ จะอยู่ในเรื่องที่หก เห็นไหม เขากำลังจะทดสอบเราเรื่อง พระราชบัญญัติว่าด้วยวินัยทหาร อะไรประมาณนี้ถ้าคุณสามารถเรียงลำดับวิธีคิดได้ วิชาแบบธรรมเนียมทหารหรือและวิชาทหารทั่วไป คุณก็มีโอกาส เก็บคะแนนได้สูง แต่ถึงตรงนั้นแล้ว วิชาพวกนี้นะครับขอบเขต ก็ถูกจำกัดอยู่แค่นี้ ลำพังจะอาศัยแค่คะแนนวิชานี้วิชาเดียวก็คงยังไม่พอ คุณก็จำเป็นที่จะต้องมีวิชาพื้นฐานทั่วไปอีกทั้งสี่วิชามาเสริมนะครับเสริมอะไรเสริมคะแนน ให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกแบบคู่ขนาน นี่คือสารบัญนะครับสารบัญที่ เป็นขอบเขตในการใช้ออกสอบ ของกลุ่มสายงานทั่วไป สำหรับใครนะครับที่มีเวลาในการเตรียมตัวน้อย ใครที่ ยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรแนวข้อสอบหรือยังหาไม่ครบ และใครต้องการที่จะสู้ สู้เพื่ออะไร สู้เพื่อ เก็บสั่งสมประสบการณ์ที่ดี จนไปถึงกระทั่งความสำเร็จ นะครับทางอาจารย์ปุญ ก็มีคอร์สติว คอร์สติวเรียกว่า The Fast Lane ชื่อก็ตรงตัวนะครับ ไปอย่างเร่งด่วนไปในช่องทางลัดอะไรประมาณนี้ The Fast Lane เนี่ยเป็นการออกแบบระบบการติวแบบเร่งด่วนที่ใช้มาตลอดทุกๆปีนะครับแล้วก็มีผู้ที่ประสบความสำเร็จ ในการเตรียมตัวแบบเร่งรัดหรือเร่งด่วน ประมาณสัก สามสิบ วัน สี่สิบ วันเนี่ย นะครับฝึกทำเวิร์กช็อปอาจารย์จะส่งการบ้านไปให้แล้วก็ส่งการบ้านคืนมาแล้วก็ฝึกทำข้อสอบวกไปวนมาอย่างนี้ นะครับอาจารย์จะไม่เน้นในเรื่องของเนื้อหาอะไรมากอาจารย์จะเน้นเรื่องการอธิบายตัวข้อสอบไปเลยถึงที่มาที่ไปอะไรประมาณนี้ นะครับนี่คือคอร์ส The Fast Lane ที่จะทำให้คุณเนี่ย สามารถเข้าไปต่อสู้ในสนามสอบได้ถึงแม้ว่าคุณจะมีเวลาในการเตรียมตัวน้อย ถ้าคุณสอบได้ คุณสามารถพิชิตดาวได้ ก็นับว่า คุณมีความเข้าใจได้รวดเร็ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่สามารถที่จะพิชิตดาวได้ปีนี้ แต่คุณผ่านรอบแรกไปได้ อาจารย์เชื่อว่าคุณจะมีแรงบันดาลใจหรือแรงเสริมค่อนข้างสูง ที่จะกลับมาแก้ตัว กลับมาเก็บเรื่องที่เรายังไม่ชำนาญนั้นได้ เพียงเล็กน้อย ไม่ได้เก็บจนหมดแบบนับหนึ่งใหม่ทุกๆปี แต่ถ้าเกิดเราฝึกอย่างไม่เป็นระบบเนี่ย ปีต่อไปแล้วก็กลับมาเก็บไม่รู้จะเก็บเรื่องอะไร แล้วไม่รู้ว่าตัวเองพลาดตรงไหนหรือว่าอ่อนตรงไหน เก็บแบบสเปะสปะไปเรื่อย ผลสุดท้ายก็เหมือนเดิมก็ไม่ผ่าน แต่ถ้าคุณมีระบบในการฝึกเนี่ย เอ้ย พลาดไปนิดเดียวในเรื่องของ งบประมาณกองทัพบก เห็นไหมคุณก็รู้แล้ว แหมมันตอบไม่ได้จริงๆ แต่เรื่องอื่นๆนี่คุณแทบจะแบบว่าหลับตานึก มีจินตนาการภาพรู้เลย ถามแบบนี้จะต้องตอบแบบนี้ ต่อให้สับขาขาหลอกยังไงก็แล้วแต่ เนี่ยแหละ นี่คือระบบที่อาจารย์สร้างโมเดลขึ้นมาในรูปแบบเฉพาะทาง นะครับ สนามสอบนายทหารประทวนคุณวุฒิปริญญาเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรเนี่ย ลำพังแค่อ่านแต่ข้อสอบแล้วไปสอบเนี่ย มิติยังลึกไม่พอครับ กับ กับปัญหาสอบลักษณะเชิงจิตพิสัย จิตพิสัยคือใช้ตีความอาศัยความเข้าใจ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการติวกันที่จะมาแบ่งปัน นะครับ แบบฝึกเนี่ยเราจะมีเวิร์กช็อปทั้งหมด สาม เวิร์กช็อป เวิร์กช็อปแรกเนี่ยจะเป็นการสร้างระบบการจดจำนะครับ ฝึก ฝึกระบบการจดจำแบบเร่งรัดรวดเร็ว และเข้าใจได้ง่าย นะครับ ทางอาจารย์ก็จะมี แบบฝึกหัดให้กับคุณในเวิร์กช็อปที่หนึ่ง ให้คุณไปฝึกทำแบบฝึกหัดโดยเขียนคำตอบลงไปเห็นไหมครับ อาจารย์จะให้ คำถามโล่งๆคุณไป คุณก็เอาคำตอบเนี่ยเขียนลงไป แต่การเขียนคำตอบเนี่ย ไม่ใช่ให้คุณไปหานะครับ ถ้าให้คุณไปหาเองเนี่ย รับรอง หลายอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนแน่นอนนะครับ กว่าหลายๆคนก็มันเยอะ อาจารย์จะให้ทีประมาณ สิบห้า สิบห้า หน้าก็ประมาณ ร้อยกว่าข้อ ชุดละร้อยกว่าข้อทำไปจนครบทุกๆเรื่อง เสร็จแล้วคุณก็วิธีก็คือ อาจารย์ก็จะมีเฉลยให้เรียบร้อยแล้ว ตามภาพที่ปรากฏนะครับ คุณก็แค่ลอกตามอาจารย์เท่านั้นเอง นะครับ เหมือนเดิม เทคนิคก็คือ ตาดูมือจดสมองจำ นี่คือ เรียกอุบาย อุบายที่อาจารย์ต้องการให้คุณสร้างระบบการจดจำแบบละเอียดและรวดเร็ว เมื่อคุณตาดูมือจดสมองจำเรียบร้อย คุณก็จะเริ่ม จำเค้าโครงได้แล้ว ถ้าเขาถามเรื่องสมมติความมุ่งหมายการทดสอบสมรรถภาพร่างกายรายบุคคล เห็นไหม คุณก็จะเริ่มเห็นเขาแล้ว จากนั้นคุณก็ต้องส่งงานอาจารย์ ใครที่ไม่ส่งงานสามครั้ง อาจารย์ก็จะเชิญออกจากกลุ่ม เพราะถือว่าไม่มี passion นะครับ ไม่มีความรู้สึกในทิศทางเดียวกันกับการติว Fast lane เพราะทุกคนจะต้องมีเวลาให้กับการติว นี่คือเวิร์กช็อปที่หนึ่ง คุณส่งงานให้อาจารย์เรียบร้อย อาจารย์เห็นว่าคุณส่งอาจารย์ก็ทำบันทึกไว้ จากนั้นทำไงต่อ คุณก็อ่านนั่นแหละ ฝึกอ่านลายมือที่คุณเขียนไว้นั่นแหละ อ่านสิ่งที่คุณเขียนไว้ อ่านซ้ำไปซ้ำมาซ้ำมาซ้ำไป แล้วหลังจากนั้น อาจารย์ก็จะมีเวิร์กช็อปในเรื่องต่อไป เห็นไหมมันมีทั้งหมดสิบเรื่องที่บอกตั้งแต่ตอนแรก ไล่ไปเลย ระเบียบงานสารบัญแบบธรรมเนียมทหารการเคารพนะครับ ธรรมนูญศาลทหาร การรักษาความปลอดภัย งบประมาณกองทัพบก การเงินอะไรพวกนี้ อาจารย์ก็จะป้อนให้คุณไปเรื่อยๆ นี่คือเวิร์กช็อปที่หนึ่ง เวิร์กช็อปที่สองเราจะเป็นการประเมินผลแล้ว ทีนี้เราจะมาทำฝึกทำข้อสอบกันแล้ว อาจารย์ก็มีชุดข้อสอบส่งให้คุณ คุณก็ฝึกทำไป ทีนี้คุณก็จะรู้แล้วว่าคุณมีความเข้าใจกับเนื้อหาแบบไหน เห็นไหมฝึกไม่ยากในเวลาเร่งรัด สุดท้ายเวิร์กช็อปที่สาม เวิร์กช็อป เวิร์กช็อปสุดท้ายเนี่ย อาจารย์ให้คุณอ่านตำรานะครับ ตำราทั้งหมดเลย เยอะๆนั่นแหละ เพื่ออะไร อาจารย์เคยบอกแล้วว่าหลายๆคนเนี่ยมีแนวข้อสอบเหมือนกัน ติวเหมือนเหมือนกัน เวลาเดียวกัน อาจารย์คนเดียวกัน ข้อสอบชุดเดียวกัน แต่ทำไมบางคนเนี่ยได้คะแนนไม่เท่ากัน บางคนได้มาก บางคนได้ได้น้อยนะครับ ระบบการจดจำในรูปแบบของตัวเองเนี่ยสำคัญมาก ตำราที่อาจารย์ให้ไปเนี่ย คุณใช้เวลาอ่านนิดเดียว คุณจะสามารถข้ามได้เลย ข้าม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  เรื่องที่คุณเข้าใจแล้ว คุณจะไม่ได้อ่านแบบนับหนึ่งใหม่ แล้วคุณก็จะเห็นว่าเรื่องนี้น่าจะถูกบันทึกไว้ในระบบการจดจำของคุณ เรื่องนี้น่าจะมีความสำคัญ เห็นไหม นี่คือวิธีการจดจำในรูปแบบของตัวคุณเอง อาจารย์เนี่ยเป็นแค่ผู้ชี้แนว อาจารย์จะมาบอกไม่ได้หรอกว่าเรื่องนี้นะ ออกหมด เรื่องนี้ออกหมด ตัวคุณเองจะทำการวิเคราะห์นะครับ คุณจะเกิดการวิเคราะห์ วิเคราะห์เนื้อหา คุณจะอ่านได้เร็วมาก สิบหน้าคุณใช้เวลาอ่านไม่ถึง สองนาทีอ่ะ เพราะคุณจะโดดได้เลย เหมือนคุณได้มาปักหมุด คุณได้มาเข้ามาสำรวจเนื้อหาไว้หมดแล้วว่า แบบนี้มันเป็นแบบนี้นะ อันนี้ไม่จำเป็น อันนี้เข้าใจแล้ว โดด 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 ข้ามไป นี่คือเวิร์กช็อป เวิร์กช็อปทั้งสามเวิร์กช็อปที่จะให้คุณฝึกนะครับ นี่คือระบบ และจากนั้นคุณก็ต้องมาฝึกสี่วิชาคู่ขนานเหมือนกัน แต่ตรงนั้นก็จะไม่จำแบบนี้แล้ว ตรงนั้นก็จะเป็นเรื่องของการตะลุยโจทย์ข้อสอบ จะอธิบายถึงที่มาที่ไปทำไมถึงตอบแบบนี้ หลักการตอบเป็นยังไง หลักภาษาเป็นยังไง อะไรเป็นยังไง นะครับ ทั้งหมดนี่คือ The Fast Lane สำหรับผู้ที่มีเวลาในการเตรียมตัวน้อย สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ นะครับ แต่อยากที่จะเป็นม้ามืด นะครับ ม้ามืด ที่ไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไร ตั้งแต่แรกไม่ได้มีความหวังเลยว่าจะ เข้ามาสอบหรืออะไร นะครับ แล้วอยู่ดีๆก็สามารถที่จะพิชิตดาวได้ และเป็นอย่างนี้มาทุกๆปี ปีละสี่ห้าคน นะครับ ถ้าสนใจ The Fast Lane นะครับ ก็เข้ามาติวได้ เพียงแค่ระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ย คุณจะมีความมั่นใจในองค์ความรู้ที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด เมื่อคุณมีความมั่นใจในองค์ความรู้ที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด ก็จะส่งผลให้คุณจะมีคะแนนสอบเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเช่นกัน ต่อไปปัญหาสอบข้อที่หนึ่งร้อยสิบสามถามว่าการลาประเภทใดในข้อต่อไปนี้กล่าวไม่ถูกต้อง ข้อที่กล่าวไม่ถูกต้องก็คือในข้ององู ในเรื่องของการลาพักผ่อนประจำปีนั่นเอง การลาการลาพักผ่อนประจำปีที่ถูกต้องแล้วก็คือจะได้รับวันราชการทวีคูณด้วยนะครับ ในการลาพักผ่อนประจำปีแต่ตรงนี้ แต่ที่กล่าวไม่ถูกต้องก็คือไม่ได้รับนะครับ แต่จริงๆแล้วคือได้รับ ต่อไปปัญหาสอบข้อที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ จะถามเรื่องการลาคลอดบุตรนะครับ ตามระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการลาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย ถามว่าการลาคลอดบุตรได้ไม่เกินกี่วัน และลากิจเพื่อเลี้ยงดูบุตรต่อเนื่องได้อีกไม่เกินกี่วัน รวมแล้วไม่เกินกี่วันตามลำดับนะครับ ตามลำดับ อันนี้เราจะมาดูนะครับ ในเรื่องของการลาคลอดบุตรเนี่ยจะอยู่ในหมวดที่สาม ตรงนี้เราต้องจำให้ได้นะครับ ในหมวดการลาต่างๆ หมวดที่หนึ่ง หมวดที่สอง หมวดที่สาม หมวดที่สี่ หมวดที่ห้า จนถึงหมวดสุดท้าย นะครับ บัตรอนุญาตลาหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องจำให้ได้ ปัญหาสอบเคยออกมาแล้ว รบกวนนะครับ สร้างระบบการจดจำในตรงนี้ด้วย นะครับ ข้าราชการทหารสังกัดกองทัพบกเนี่ยที่ประสงค์จะลาคลอดบุตร นะครับ ให้เสนอใบลาต่อผู้บัญชาตามระดับชั้น จนถึงผู้มีอำนาจอนุญาตก่อนหรือในเวลา นะครับ จะให้ในวันลาก็ได้หรือจะก่อนก็ได้ เว้นแต่ว่าไม่สามารถจะลงชื่อในใบลาได้ จะให้ผู้อื่นลาแทนก็ได้ แต่เมื่อสามารถลงชื่อได้แล้ว ก็ให้เสนอใบลาโดยเร็วนะครับ ในตรงนี้ ในการลาคลอดบุตรเนี่ยให้ลาได้ เก้าสิบ วันนะครับ โดยที่ยังได้รับเงินเดือนอยู่นะครับ ลาคลอดบุตรเนี่ยได้รับเงินเดือน และไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับ และทั้งนี้สามารถจะลาในวันที่คลอด ก่อนหรือวันวันที่คลอดบุตรก็ได้ แต่เมื่อรวมวันลาแล้วก็ต้องไม่เกิน เก้าสิบ วันนะครับ ในตรงนี้